ชีวิตความเป็นครูตั้งแต่ปี 2525 จนถึงปีนี้ก็รวมได้ 39 ปี 7 โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนบ้านหมี่เป็นโรงเรียนที่ 7 ประมาณ 10 ปีนะคะ ความประทับใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ ก็คือในเรื่องของการทำงานของครูในแต่ละกลุ่มสาระ ซึ่งมีความสามัคคี เด็กก็น่ารัก เข้าร่วมกิจกรรม กับทางโรงเรียนได้ดี ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ความประทับใจจาก 7 โรงเรียนที่ได้ผ่านมา ถามว่ามีความรู้สึกอย่างไร ก็ ใช้ชีวิตความเป็นครูที่นี่มีความสุข สนุกครูแต่ละคนก็ มีความเป็นมิตรเป็นกันเอง ซึ่งบางครั้งเราอาจจะดูแก่เกินไปหรือเข้ากับเขาไม่ได้ ครูก็พยายามปรับตัว เราก็พยายามปรับตัวเข้าหาครู ถามว่ารักไหมรัก ภูมิใจไหมภูมิใจในโรงเรียนบ้านหมี่วิทยา นะคะ ถามว่าในอนาคตอยากฝากอะไรก็คืออยากฝากให้ครูทุกคนทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะคะไม่ว่าจะเป็นการสอนหรืออะไรก็แล้วแต่คิดถึงเด็กให้เยอะๆ ก็ขอฝากไว้แค่นี้
ก็ ถ้าจะให้พูดว่า มีความรู้สึกยังไง ตอนที่จะเกษียณแล้วนะคะ ก็ ใจหายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในอาชีพครูเนี่ยก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นครู แล้วก็เหมือนกับเราได้เป็นวิศวกรของสังคมนะคะ เราสร้างเด็ก เด็กจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับครูนะคะ แล้วก็ พยายามทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ได้มาอยู่ที่บ้านหมี่นะคะ บ้านหมี่เนี่ยเป็นครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น นะคะ ก็ภูมิใจในบุคลากรและน้องๆของบ้านหมี่วิทยาทุกคนนะคะ ก็ขอฝากน้องทุกคนที่อยู่ที่บ้านหมี่ ฝากดูแลบ้านหลังใหญ่ของเรานะคะ บ้านหลังใหญ่หลังนี้ของเราไว้ ให้มันดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ รู้ว่าตอนนี้น้องๆทุกคน เหนื่อยนะคะ แต่เราก็ยังดีกว่าหลายๆคนที่เขาไม่มีงานทำนะคะ สู้ต่อไปนะคะ น้องๆทุกคน สวัสดีค่ะ
ค่ะ ครูกัญญาปารวัตวิชัยนะคะ ครูย้ายมาจากโรงเรียนโชคชัยสามัคคีเมื่อปี 2530 ก็มาเริ่มอยู่ที่โรงเรียนบ้านหมี่วิทยา ก็รู้สึกประทับใจนะคะว่าโรงเรียนบ้านหมี่วิทยาอยู่กันแบบฉันพี่น้องมีความรักใคร่กลมเกลียวกัน มีอะไรก็คุยกันได้ แล้วก็นักเรียนเชื่อฟังง่าย แล้วคติประจำ ของครูก็คือ งานหนักไม่เคยฆ่าคนนะคะ
ตัวดิฉันเองเป็นคนกาฬสินธุ์นะคะ แต่ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนมาสู่บ้านหลังใหม่ คือบ้านหมี่วิทยา ซึ่งตอนที่ทราบข่าวว่าจะได้มาอยู่ที่นี่ ความรู้สึกมีทั้งความรู้สึกสับสน งงกับตัวเองว่าจะมาอยู่ร่วมกับคนภาคกลางได้ยังไง แต่พอก้าวเข้ามาอยู่ในที่นี้ ก็ได้รับความอบอุ่น ความเป็นกันเอง และก็สุดท้ายตามมาด้วยความสุขที่ได้รับจากบรรดาเพื่อนร่วมงานพี่ๆ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ให้ความสุข แก่ทุกคนที่ได้เดินเข้ามา และก็อยากจะฝากรุ่นน้องๆ เมื่อมาอยู่ในรั้วบ้านหมี่วิทยา ก็อยากให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ ก็คงจากบ้านหลังนี้ไป ถ้ามีโอกาสก็จะแวะเวียนมาเยี่ยม มาให้กำลังใจน้องๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ชีวิตครูที่เป็นข้าราชการ ในถึงตอนนี้ก็ 39 ปี นะครับมาอยู่ที่บ้านหมี่วิทยานี้ในช่วง 10 ปีสุดท้ายของชีวิตราชการ ก็เข้ามาอยู่นี่มีความอบอุ่น นะครับ นอกจากเพื่อนครูพี่น้องที่อยู่ร่วมงาน นักเรียนนะครับ ทุกคนนะครับมีความรักความอบอุ่นมาก ตั้งใจไว้คือ นักกีฬาให้มีความสามารถในกีฬาด้านบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็ทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้ ก่อนจาก บ้านหมี่ไปนี้นะครับ เราก็ จะดูแลน้องมีห้องพละศึกษาใหม่ ซึ่งพระอาจารย์ธนงได้ท่านได้สร้างให้ แล้วก็ มีแอร์ที่อยู่เย็นนะครับ ต่อที่เราจากไปแล้วนั้นครับจะทำ น้องๆก็จะอยู่เย็นเป็นสุข
เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการ ดิฉันขอฝากกลอนไว้นะคะ เมื่อถึง 30 กันยาฟ้าเริ่มเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาโรงเรียนบ้านหมี่วิทยาให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิลืมเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใดเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์